สวัสดีสว like ัสด <c oughs> <Some lush S 2> <c oughs> ีพี hey. ่น้องมาพบกันอีกแล้วเนาะกับ2สแลบ้านนาสู้นึงพี่น้องมื้อนี้ออกละ3 2าเด้อทําไม3สา1 2หนุ่ม2เฒ่าออกมาหาแมงแงบนเก่าเนาะพี่น้องซุมแม่นาสุนไปสวนเนาะบ่ได้ไปไสมื้อนี้กเลยสวนแม่เามาหาแมงแงเา่่มีอุปกรณ์ของเพิ่นพอแม่ ทำไมเก็บเอามเด้อแก้มทางว่าผูอัดนะอ้าวไม่ใช่ปอกในท่องขู่ขึเกาทิอนเสียมท้าอีกันบอยากเค้นนะพน้่ะเดนม่ผูอัดนี่นี่แล้วเนกโตนเดอู้นี่นี่นี่นแข็งมันนืนั่นแหละเออต๊เลยนี่นนี่นีกันเห็นได้นี่เห็นเหอ เอามาเอามาหาแหละได้ก้งังเได้เลยก็มันสองตัวได้เลยกระถดใส้ทุกอย่างเพิกระถดใบไม้ใช่น้ำบหายมันลายอย่าอยาฝากเจ้านะคนมามาแล้วมาไม่แล้งครับอีแหลอ้ป๊กกบพีน่าพรนอี่บกพนว่าเท่าบนี่พี่นอมาิมแก้วอยู่พี่มันเจ็บมาิมแกวอยู่ป้าบ่ พี่น้อ,องเบิงนี่มนแมงแครงนี่เนาะพาม,มาสามคนเด้อมือส่วนซาครีมเพื่อนโบวางนี่เนาะพี่น้องจะจะอลไรพี่น้องเด้ชจะทุกอย่างคือเกาเดิมมือพี่น้องฮ้ามมนแขรงไปห้าแมงแขรงมา Light dog, hết là ngộ lái kìm kia, men, nhìn kìm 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 kép kìm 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 Nóc đê hoặc kéo mở lắm nè mất thảo Ui, <laughs> <laughs> mất <Mà tăng nghen. cười> này nè mất tắm nè mất tắm nè mất tắm nè nè mất tắm nè mất tắm nè mất tắm nè nè Mấy thảo nè mất tắm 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 nè เบิ้งเดืองขางจได้สันมาแข่ง้าน,ะะน,น,น่ดี๋สัมเนยเรื่องไปแล้วไม่สูงเนครับเอาบะเทมบะทอมเหลืนบ่แบะแระทอนเอาอันนั้นหไม่แล้วเบิ้งไม่แล้วพ่อมาจะพาเอาเบิ้งก่อนพ่อมานพี่นอกเห็นลังงนกเนี่ยเนี่ใส่ขู่จะใส่ขู่ด้แต่เอาไปใส่ขุ่นเนาะทำการผัวได้ไหมยังแล้วไม่แล้ววันผัวน่ะ เดินซ้ำนี่แล้วพี่น้องอ้นี่มันไตขึ้นแแขนนี่แม่มเอาได้แม่แแขนเสือนี่วนี่ใช่เหนเดนี่ข้มียปลอพี่น้องใส่น้ำด้อทมใส่น้ำมนีเด้อทั้งรุมเหรอเป็นใส่น้ำด้อพี่น้องบไว้มันไตเื็นเบื้องข้อมีหง่เล้วเงยเล้าเสียนตองดูพี่น้องเสียนตองไม่น่ ใช่บุพเพนเฮาเอาค่าจับกล่องอยู่เก็บมาโหลดจัะเลถึงต่อยถึงเก็บพี่น้องใช่ถ้าเราพากันกินเขาเส้าได้พี่น้องแต่ว่าถือเขามานำเนี่ยมาสวยมันเป็นแน่ดายดูมีเย็นแล้วขวดฮะคักในแสบเล็บมือไปแล้่哈

มไม่จับอีกได้มือนมไม่จับอีกกว่าแล้วน,น่าที่นอจินเขา,นนะววาเลยจี้เขา่งทะเลจินเขาติดไปติดไปแม่งจับไม่จับต้องเงินก็เอ้ยงานอ่ะทั่วก้นขีเลยเด้อจีนอเขาใจม่อก่องม่อก่องกัน นืดเข่าแลวเหรอข่าเลข่าพัดไม่ใช่อกเเข่าพัดหมายถึว่าสุดที่นี่มันกัเนเออดันไม่เวล้วนะเวล้าเนี่ยมาเดินมาเดินนาฮักันยาพ่ะยุดตีเนี่ยแกกับบรายกันมันของแีรห่เลยดะเเต้ เขาพัดด้วพี่น้องมาดงมาปลาอาขาพัดมากินพัดเขาลูกเตลิดเบอรขุดนาจากกระนั้เ็กที่ใครดาใดาแม่แม่แก่ไม่หัวจ๋ายำล้อยำดวเรี่องมีพี่น้องปวดหน้าปวดไงกระไรถอดกระดามาหน่อยนึงแล้วก็มีหมักแป่งของน้องยาใสุ่งมา่ันนังกับหยาดเอาหยาดเอาหยาดเอายาและเมือนก่นเลย บได่เทอมนาบอด่ดยซ้ำเม่อแล้วโตสมบูรมีไงแล้วเสี่ยนตองเจ็บมือพี่น้องแซ่บยังไหวย่อมได้ทางละนี่นมีทางท้องอย่างพออมำว่ะเอามาขวกินนะพี่น้องแฉลีมากินถั่วหรือว่าสีเตียเซปนเซกบเซเขียดกะ ขวานี้แล้าเองะขวดหน่อยได้หาหน่อยเลยขวานเจ้าแม่นี่นี่ขวาแม่ขันนุ่นเพาะด้เัรอแม่บอกมีมีขวาแม่ขันน่นเพาะแม่เนี่ยหมวกจานคาจกขาไปเออนั่นแหละเออเนีมืออะไรกินเลยมี่ไะป๊อกเหี้แต่ระวางมันเหนียวมันอันนี้ปากด้วยเหียหัวหนาหนาหน่อแม่มึงดูมาเลี้ยงบัจะ แสบเบิดนะาเฮ้ยาอันนี้แม่ขนเอนเดิมพี่ไองบ่ต้องลางตานนี้ขอจลาเขาจ๋หอขนาดกวนหนอยมานไม่แล้วแม่เขาไม่แล้วตัวขี้แดตัวใหญ่ไม่แล้จะขึ้นได้ตัวใหญ่แต่ะวันนี่งบ่แล้วหลัพวกยูตามตามตามแล้วมีใหม่ผัวหน้าแบบปีเนี่ยด้กปีเอละตกอะปีขึ้นเทา่งบบโต๊ะลงลุมหนานะฮะตัดใหม่หี่ยวใหม่นึ่ง่ากินไม่แล้ว กินไ้มขอน่ขนุง่ายง่ขึ้ออันนี้กแม่ขนุเนอนี่พี่น้องมถอออกเอเอา่น้อยเยุยไม่แล้วมีปลาคอเพะไม่ได้ไม่แล้วไม่แล้วมีปลาคอมาเด้อพี่น้องมาเด้อกินขาวปลาเด้อมีเด้อมาเด้อมากมาอ ก็แซ่บถั่วปลาถั่ปลาเยมันเงียวหัวหนาหนแซ่บแซ่บเงียวเป็นพอยมากนะแะเฮียด้ไหมกระทงมันะเียั่านมันไตออกแม่ฟองจ่าหนักุดมันบอลเลอคือของแม่ลาวรเมเห็ดเป็นไงลา มนนี้มีเงแล้วน้ำหนาเด้อมันนี้เด้อคองแซมกินได้เด้อนี่ยเขาพัดกินได้เกเย็บเขียวว่ามีเจ็บเขียวเ็บเขวพี่น้องแม่เนี่เสือจะนะมันตายนะแก่เขาปากูจะแท้เขาปลากูจะแท้นี่เปากนนิ่งงตากปลาคอออกมาเนี่ยทำตากปลาคอมาทำทุกอย่างมาห่องแล้วปลาคอนได้ทุกอย่างเขาเอ้งอันนอ๋อ ปลาคอปลาคอบอกเรื่งไรตุตุกตุกตุปลาคอติดมะโขกเนาะปลาคอเต็มกินโขกแม่แม่คุณแม่ปลาคอจิ้มมงแหละจินมขาวเลยเลยจิ้มมุงครับพี่จ๊ะมันมุงก่อนตัดเขาสาวเด้อจิ้มมุงยังเขาสาวเด้อนี่เด้อพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาได้นะชอบมือกะซีเคียวหัวกซีเคียว แ่บๆเหมือนไป๊าว่เบอร์ไงทีน่ะบัดนี้กำังเ,เลยไปเบอ่งดอกกระเจี๊ยปลาเลยนะไปบ่<ต>ไม่เล้าเพราะไม่เสียมไม่เล้าเทียบแขวไม่เล้าเท็บแถวไม่เลาอ่าปลาคองมีคนกินขาา้าวผัดแแมงคันนหทีอ่ปลาคอข้าวผั่ากินส่สอเอ๊ะออก็และข้าวผัดก็ได้แสลมีป๊อผัดกนเ่ย กมนแตไ้ีองยจะมือบ่ากะบน้นแย่แเฮียคืหนาแกมาล้บัวต่องอันนี้มาอมม่แทจิงหรอมันเมืแม่มือบ่าแม่นยาแสนตามมาลองเล็บเนาะแ่บแ่บน้ำตาเจนอยาคูก้วก่อนน้ำมันยังไายบาตีมันแ่บัะเงียบยังไม่เดือดยัเงียบเลยตะปอจะปวด เล่นได้ไม่นนลออืมอาาศร้กนไหมเรียงมองป่ะนี่กวเป้าันนีนี่ขึ้นย่าง่าอืมแป็นมรื่าหน้าแจก่ะซึ่งมนไงนะครับไสงหรือ่มันเป็นทางแ้อ่ะ แม่มันใจออกเขารจะหุ้มใจทุกอย่างหรอตอนเหมือนกันอนคมากเือุ้งใจทุกอย่างไปแ้จะเอาขู่ตรงเองมันน่ามาวว่าสิบได้มากแล้วมะนาวสองจี๊ดสองใจโยมีป๊อกแลนเป็นน้ำมีเงิเลาไปหาไม่แค่ไงหนี่ยอมากับเาก็่ À, tôi mới ngàn được. rồi Tưởng thiếu chẳng bọn anh ấy à. Nên là ngộ sống đọc nhờ. Tìa lắm lại tôi nhai ừ. Không có mấy lão cứ nhai Có gì mì tôi nhai Cái Thảo tì Không ừ. hả? Ui Không Mẹ ảnh khám khám nhà tôi Khám khám nhà tôi Vâng khám nhà lão thì nó ดอกกระเจี๊ยบกะเดียเนี่ยดอกเี้ยดอกกระเจี๊ยบพ้นบต๊ะตัไม่หไหมมันคือมีธรรมดาผลและ้องผลเขาด้วลเนตัอไหนละกินขาแล้วลุยต่อพี่น้อแม่ตั้งเอาคู่จะงกี่ด

มันห้องมีตัวหน่อยมีตัวหน่อยนะพี่น้องตแล้าตัวผัวนะไนเป็นไงละให้อีเจ๊งน่อยห้ากับคอยล้อเมื่อไปเนาะเสียมสักเลันนาใช่ไหมเถิงเสียมเถิงหม่สาวพี่น้องมึงเนี่ยลุยลุยมึงยัเล้ามึแยัเล้าลุยลุยค่ะพี่น้องมาแล้วไปสระลบลบมาแล้วไปโซ่พนงานพี่น้องน้อพี่น้องเพื่อสิได้ร้ายกลัว อยากมีเงล้าไอ้ข้อแหลมอยู่เด้อมีแล้าเสี <sub> ่ยนห่ะหล่อออกเชี่ยหอนเลยละอือจั๊แหลกอ่ะทายคลิปเป็นบาดเป็นตอนนอกพี่น้องก็เป็นมือก่องเอพี่น้องมือหนึ่งกับถือกระปุกมือหนึ่งกับถือกล่องอ่ะจ๊กจะเอาแม่งแข่งแบบได้มีเงาฟอกคนกัดโดงๆไปกโกเพลินเสียงจักกานห้องพี่น้อง มันอยู่สูงเนาะค่ะบ่มีอหนไม้ติดเห็นไหม่นใส่ปุ๊กไม่แล้วัดียวนี่นี่นี่ตอนนี้มันตายออนนี่นีเออไม่ยช่เลาซอกกับปุ๊กเด้อไม่ใช่เล้ใส่็อกกับปุ๊กปุ๊เนานาองหนมาแล้เอาตกวดูนี่เห็นบตัวแดงแดง เดี như <là> ๋ยวไมนอยู่ลุมหาห้าวกับเก็บในชน่นี่องสแลกอะไนี่ตัวนั้นเีตนาะเก็บบุทานกับบเห็นน้ำไปตันตามใบไม้นโสดแล้วก็ห้าบเห็นเลย นาแมี่เแ้ือยดำแดงมได้ไนมือดอำเบิ่งีนองเอ้ยเผือมไมสิหลอเจ็บเจ็บสดใส่ี่นนองเบิ่งเสียงจักจัน่ะสุดยอดแน่ไพี่นองเบิ่งไม่ลหรอเจ็กับปุ๊กอีญาจนาเนี้ยมันทียะล่งรุ่มว่าไงแ่พี่นนอง เห็นอยู่หัวตกล่งลุมเพ่แล้วพี่น้องเอ้ยนี่ล่งลุมเพื่อแล้วความเลยเด้อทสาไงเด้อนี่ามันส่วนใบไม้บ่ล้วเก็บบระทันสดใบไม้ได้พี่น้องเคเห็นนอยู่แถวอันส่วนร้ายนะเมื่สิอยู่แถวใบไม้อันอ่อนน้องน้องใบไม้แก่นะเมื่สิตัวใหญ่เนาะแต่ว่ามันบ่วร้าย เบิร์พี่น้องบิร์ละบ่ป้ายและบ่พี่น้องในห้อยกระเจ้าบักเอานะบอยมันไลน์มาเปิดท้ายยังเห็นคือเก่าอยู่เด้อพี่น้องซึ่งมีเฉพาะแม่อันออกไปซันหะเนาะออกไปซันเอาอยูทั้งหน่อมันจะเห็นเนาะไปซันแต่ว่าไม่เห็นเหมือนเห็นเหมาไม่ล้วนอุ้ยอุ้ยเรื่อยๆไม่แล้วน่ะเบิังเออนี่พี่น้องตัวนี้ตัวติดตัว สีิพามาเบิ่งนั้นไม่ันแล้วไม่ยันแล้วปุ๊กที่สองเเด้อเชียใจได้เหมือนนบรติขึ้นเสียใจได้มือนน้รขึ้นกางขึ้นเบบนี้แม่แมเอ้ยก็จากอาเบิร์นั่นมันกางคื้นแล้ก็จากเห็นค้างเนาะยังไงใช่ม่เยยบปุกใช่อะไรแม่ชี้้าง่บางหนึ่งไหนี่ต่อเด็ดเด็ด ออนเด้แม่แม่ไหมนี่นี่ปีนทอมเห็ดตีต่างได้บุห่างม้อนีะเขาหานแบบนี้แงนี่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 นีนี่ไม่หยิบป๊อกอู้หแล้วี่นี่นีม่จานะหัวหานีะตอนี้เก็บเพลินอ้ออ้พี่น้อ ขึ้นมันขึ้นวเะนี่มือดำามือแดงเด้อแสบอยวะเด้ไปแล้วมือละบนมือและซบมือกับบอไซพี่น้องขนาดนี้นะหมาแต่เจ็ดมุ่งเสาตอนนี้นะ เที่ยงแล้วพี่น้องบายแล้วกายเที่ยงแล้วฮะบายบู้งพี่น้องยังไปเท่าไรเมื่อไหร่เนี่ยสิฟ้าะกันเราออกนี่สเลยได้สำเน้องเกือบเต็มกระตุกโออีซีตุ้งหน้าโออีซีพี่นอ้องเขามียาปลอกกับตั้งหากเนาะแต่ว่ามือนะพวกเป็นต่างนะคว่ำแสพี่น้องเงี้ยวมันเงี้ยวใส่น่ะแสบเบาๆเลื้งเผื่อมันสีเหลวอีกพี่น้องเอ้ยคว่ำแสบมันเงี้ยวใส่แถวเล็บมือน่ะเงี้ยวมันเป็นผิดเนาะเงี้ยวมันแห้งมันแสบ บ่พอได้พอได้ไปหากะระวังตาวางหนายเนาะพี่น้องเฮียสิตาแสบตาได้ระวังถึกตาค่าตาบอดไปเด้พี่น้องเอ้ยบ่คุ้มได้แต่ว่ามื้อนี้เฮาคุ้มเฮานะได้หลายกว่ามื้อนั้นตะกี้ว่าสิบ่ได้พี่น้องตีไปตีไปไปหน้าเรื่อยๆจนเริ่มเบิ่งง่งจนบายมาแต่เศรๆนะพี่น้องตอนนี้กสิออกเมื่อเนาะบดนี้คุ้มๆ เจ็บมือจังน้อยกับคุมอยูย่แล้วพี่น้องมันแสบมือนะหักเพื่อมันสีหลอ,อกกับโบเมนไงเลย,ยพี่น้องเลื้งผลแล้วมือเลื้งจนถามันหลอกออกเบิดแล้วพี่น้องจะกล้ามาปกาติเจ็บเจ็บสับแสบจังน้อยไม่เงยปอก <c ười> ไม่ยอมทีมไม่ทราบปีิบัอยู่บนรถผมวมามือหนากก็เอาเนื้อหันเบิ่งขาไม่เงยป้องโอ้ไปเซอร์พนงานอยู่รถดก็ได้เทีงเขาไม่เงยแล้วพอไปขุมขุมเดอมวันนี้นะ ไม oui. oh, ่ไม่จาบถือขว้าวอาเอาพี่น้องมาหนิมาโซ่ดูองคงไปสิได้ร้ายกว่ากันเอามาลองดูมีเล้าคงเจ้าเขาไม่เยาปุ๊กที่สองเนี่งดูปุ๊กที่หนึ่งหน่ะความความความเขาไม่เยากระปุกที่ันึ่งกระปุกแทบอิซไม่ยเยาพี่น้องเยาได้รลายได้หมดพี่น้องเบิ่งได้กลัวสาเละก็ไม่เยปอก ปุ๊กที่สองเผิ่อแม่มาเบิ่งดูเขาไม่เหยีบปอกยังต่อยปอกๆแปลกๆเยอะแม่ว่าเบื้องเขาเขาสและนั่นดูหน้ากระจ้าพี่น้องมีไก่เนาะขึมาเจาะเลยวะอันนี้คือของสแหละพี่น้องเขามีเหยีบปอกสองอันนี้หอบสองอันนี้หอบซ้ำอีทเดินในทงยางอันไหนให้ขู่โดนร้ายเนาะ น่อซองหออซองเดี๋ยวไล่กุหออทับอิดมันดูไปใส่ท้องยาปัญญาใส่ท้องเสือไว้มันแตกอยู่เมื่อรเนี่ยเดี๋ยใส่ผ้าเอาลงครัเอลงเมื่อจะนอนซึ่งรถบัดที่ขวมาอีกแล้วแม่ใส่ท้องยาแล้วมันสี่ขวอจะเอาแหงนังรถเซอรผลงานเอฟซีเบิร์ะเขามีเงยป๊อกหัเดียวเวยอันนี้ของสเลดเขามีเงยเราเมื่อเราไม่ได้ซ้นี้ก็จะ พี่น้อง,าม,งมาจนลืมเบิงมุ้งเบิงยามได้พี่น้องเออจน,าบ,านบายมุ้เออใด้ฝากเจ้าเฮือนไร<ช>่หยอยอนะพี่น้องเพามา<อ>บัวร้ายคน,ยคนยห้ากับไปสาเนเนาะเหมือนนี้นะมาสามคนคอยไปคอยไปนี่น้องไปน,า,น,ไปน,า,นาเรื่อยๆจนลืมเบิงมุง้งไปแล้วมาหอดใส่ป่ะว่าลต่จังว่าคือสวยงูขึ้นนะพี่น้องมือเคื่อน้พี่น้องมาเนี่ยนะแสลกะสิเดีผาซูมิยะปอกเมื่อเหือนเมื่อหา อาบน้ำพักพรจังน้อยเนาะไว้พอกันมาคลิปหนาเนาะพี่น้องทามากะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สเสละเห็ดคลิปต่อไปนี่เด้อบ๊ายบายสวัสดี